กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ น้องโอมป่วยนะคะแว่วๆว่าน่าจะเป็นสีฝีดาษลิงนะคะ เพราะว่าคงจะไปมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มไนจีเรียก็เลยขึ้นฝีดาษลิงนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องโอมด้วยนะคะเธอตรวจอยู่ว่าอาจจะหลายคนสงสัยว่าเธอเป็นฝีดาษลิงหรือเปล่าตอนนี้เธอกำลังให้หมอวินิจฉัยผลอยู่นะคะเธออาจจะไม่ใช่ฝีดาษลิงก็ได้เธออาจจะเป็นโรคเขาเรียกว่าเท้าแสนปมก็ได้นะคะอ่ะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะผลิตภัณฑ์นะคะเสริมอาหารโซโซโนนะคะ ลดยังไงให้ได้ผลลดยังไงให้ผอมลดยังไงให้เพรียวทั้งผู้ชายผู้หญิงมันต้องมีตัวช่วยค่ะนะคะออกกำลังกายก็เป็นสิ่งดีไม่ออกก็ไม่มีเวลาก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะฮะแต่ว่าหลายคนก็จะไม่มีเวลาออกกำลังกายเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าฟ้าฝนมันไม่เป็นใจจะไปออกได้ยังไงออกไปเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็จะกลายเป็นหวัดพอเป็นหวัดคนก็จะเมาว่าเราเป็นโควิดอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทานโซโซโนกันทำไมถึงบอกว่าทานโซโซโนเพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ยก็คือพี่ขวัญกับน้องต่อเนี่ยนะคะคิดสูตรกัน2คนแม่ลูกคิดสูตรกันไปคิดสูตรกันมาก็ไปได้ตัวหนึ่งมาชื่อว่าซินไบโอติกไอ้ซินไบโอติกมันจะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะตัวนี้จะไปเคลือบลำไส้ดึงเฉพาะอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละมื้อแล้วก็ตรงไหนที่ไม่จำเป็นหรือเกินความจำเป็นก็ถูกขับออกไปนะคะแล้วก็จะมีสารสกัดจากกระบองเพชรช่วยกรองอีกหนึ่งชั้น กรองไว้เลยนะฮะ เขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตไขมันนะฮะ น้ำตาลพวกนี้ก็จะกรองไว้ในระดับหนึ่งด้วยนะฮะเพื่อกันพลาด น้องต่อ100 กว่าโลลดเหลือ60 กิโลได้คุณก็ต้องทำได้การลดน้ำหนักที่ดีก็ต้องมีตัวช่วยนะฮะจัดโปรพิเศษเลยคุณผู้ชมพี่ขวัญบอกเลยวันนี้ ด้วยสถานการณ์โควิดเงินเฟ้อจากราคาปกติเนี่ยนะฮะ 1,590 อันนี้ลืมไปได้เลยเขาไม่ขายเขาบอกว่ารายการเราอยู่กันมานานและตั้งเปิดตัวตั้งแต่สินค้ายังไม่มีชื่อเสียงจนปัจจุบันสินค้านี่ก็ไปออกฟรีทีวีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเหลือเพียง 1,290 เท่านั้น เหลือเพียง 1,290 เท่านั้นนะฮะและก็มีคอร์สด้วยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าการจัดคอร์สเป็นยังไงทำไมน้องต่อจาก100 โลถึง60 โลเนี่ยทำยังไงคุณผู้ชมสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะฮะสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างได้เลยรีบสแกนกันนะคะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมเป็นสินค้าขายดีเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายมีอย.ถูกต้องนะฮะโรงงานได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่า ทานไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ผล ลูกเขายังเห็นผลเลยตัวเขาเองก็ยังเห็นผลเลยเพราะเขาเอาตัวเองเป็นตัวทดลองเอาลูกเขาเป็นคนทดลองเพราะฉะนั้นเนี่ยของเขาของดีจริงๆนะฮะรีบสแกน QR code ได้เลยนะคุณผู้ชมนะกับผลิตภัณฑ์โซโซโนนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะคะเขาบอกเลยเบลล่าออกงานแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าไม่ออกงานเลยนะคะหลายคนก็เอาคำถามจากรายการเราไปถามแต่ว่าถามก็คงจะไม่ทันแล้วครับเพราะว่าตอนที่เวียกำลังแต่งงานนี่เบลล่าไม่ออกงานเลยคุณสังเกตไหมว่าตอนที่เวียกำลังประกาศข่าวดีว่ากำลังจะแต่งงานกับน้องวิกกี้เบลล่าไม่รับงานเลยไม่รับงานใดๆทั้งสิ้นเพิ่งจะมารับงานหลังจากเวียเนี่ยแต่งงานไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเบลล่าไม่รับเลยนะคะคุณสังเกตไหมว่าไม่รับเลยนะคะล่าสุดนะคะน้องเบลล่าก็ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับงานเขาเรียกว่ากาล่านะคะบุพเพสันนิวาส2ซึ่งเป็นภาพยนตร์นะฮะ ถึงดราม่านะคะเขาบอกว่าถึงหนังก่อนถึงภาพยนตร์ก่อนแล้วก็ถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเวียเนี่ยนะคะเรามีสัมภาษณ์ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมก็เธอก็ตอบแบบง่ายๆอะค่ะเธอก็พยายามจะยิ้มนะคะแล้วเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเธอบอกว่าเธอ move on แล้วแต่ว่าตาเธอกับคำพูดของน้องเนี่ยถ้าพี่เต๋าเป็นผู้คือเราก็รู้ว่าน้องพยายามที่จะทำให้เข้มแข็งเพื่อไม่อยากให้ใครรู้ว่าในใจเนี่ย มันแตกสลาย มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราคบกับผู้ชายมาเกือบ10 ปีแล้วเราจะมาทำใจได้ในระยะเวลาวันสองวันหรือประมาณ 2-3 เดือนมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่เข้าใจหัวอกของน้องเพราะน้องเป็นผู้หญิงเข้มแข็ง น้องพยายามที่จะลืมแต่ของพวกนี้เคยฟังเพลงผู้หญิงลืมยากของวงพิงค์ไหมคะ มันไม่ได้ลืมกันง่ายๆเนาะพี่บอกเลย เราใช้เวลา ไม่กี่ชั่วโมงหลงรักผู้ชายคนหนึ่งแต่เราต้องใช้เวลาทั้งชีวิตที่จะให้ทำให้ลืมเขาได้นะคะพี่เต๋อบอกเลยสำหรับหัวอกของผู้หญิงคนคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องยิ้มน้องพูดน้องพยายามตอบน้องพยายามมีสติเนี่ย ไม่สามารถที่จะหลอกพี่ได้พี่รู้ว่าน้องเนี่ย ยังเสียใจอยู่แต่พยายามจะ move on ออกมานะคะหลายคนก็ให้กำลังใจน้องหลายคนก็เขาเรียกว่า พยายามที่จะให้น้องเข้มแข็งเราเข้าใจความรู้สึกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นพลังบวกซึ่งจะมอบให้ซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะคะแล้วก็น้องก็พยายามที่จะยืนตรงนั้นให้ได้แล้วก็ตอบคำถามกับน้องๆสื่อมวลชนให้ได้แต่การตอบไปแล้วยิ้มไปการตอบไปแล้วยิ้มไปตอบไปแล้วยิ้มไปเนี่ยมันทำให้พี่รู้ว่ายังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่ ยังคงยังไม่เหมือนเดิม นะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ9ปีที่เป็นแฟนกันมา9ปีที่มีสิ่งดีๆกันมา9ปีที่สร้างเรื่องราวดีๆให้กันมาแล้วจะลืมได้ภายในเวลา9วัน19วันหรือ90วัน impossible มีทางเดียวที่ทำให้เธอลืมได้คือเธอต้องมีรักใหม่นะคะเรื่องราวของเธอก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่อ่านนะคะจะวิเคราะห์ให้ฟังในเอาภาพเธอขึ้นได้หน่อยได้ไหม คือน้องพยายามยิ้มแล้วก็ตอบยิ้มแล้วก็ตอบพี่ความรู้สึกตรงนี้พี่เข้าใจความรู้สึกเลยว่า ไม่อยากให้ใครเห็นความเจ็บช้ำไม่อยากให้ใครเห็นความเสียใจไม่อยากให้ใครเห็นความ วิตกกังวล พยายามที่จะยิ้มให้ตอบอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ภาคบังคับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ภาคบังคับนะคะเพราะว่าไม่ออกไม่ได้เพราะว่าเธอเล่นเป็นนางเอกนะคะ มันคงจะมีการเซ็นสัญญาแล้วก็มีการขอร้องจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นอีเวนต์ภาคบังคับเพราะเป็นภาพยนตร์ของตัวเธอเองด้วยถ้าเธอไม่มาก็จะเป็นเรื่องแปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ภาคบังคับแต่ก่อนหน้านี้ทุนสังเกตไหมว่าเธอไม่รับอีเวนต์เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เวียกำลังประกาศข่าวดีเวียกำลังจะแต่งงานเวียแถลงข่าวเวียเข้าไปสู่ประตูวิวาห์เธอไม่รับอีเวนต์เลยนะคะทั้งที่มีอีเวนต์ลูกค้าเข้าไปเยอะนะคะแล้วก็เพิ่มเงินให้เธอเยอะแต่เธอก็ไม่รับ อีเวนต์บุพเพสันนิวาส2นี่คืออีเวนต์ภาคบังคับที่เธอต้องออกนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและก็เด็ดเดี่ยวและก็ยิ้มสู้กับสถานการณ์ได้ถือว่าเธอสอบผ่านแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอให้น้องเนี่ยได้พบเจอกับคนที่เขาเรียกว่า เหมาะสมแล้วก็เป็นคนที่ใช่แล้วก็เป็นคนที่ ได้มีข่าวดีในอนาคตด้วยแต่คงไม่ใช่คนในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน คิดว่าน่าจะเป็นหนุ่มมหาเศรษฐีหรือไฮโซสักใครสักคนหนึ่ง ในประเทศนี้ที่อาจจะรอเวลาอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้เบลล่าด้วยนะคะเธอก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ความรัก ของเธอที่ คิดว่าน่าจะมีความรักที่สมหวังกับไม่สมหวังนะคะ ก็มันก็ทุกคนนะคะทุกคนก็เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาเนาะน้องๆผู้หญิงหลายคนก็เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาเนาะน้องๆผู้ชายหลายคนก็เคยจะผ่านเรื่องนี้มานะคะมันยากที่จะทำใจมันยากที่จะลืม มันยากที่จะทำให้เราไม่จดจำ มันยากจะทำให้เราลบภาพในอดีตที่มันฝังลึกอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเรามาตั้งนานแล้วว่า ภาพที่เคยทำด้วยกันภาพที่เคยกินข้าวด้วยกันภาพที่ไปเที่ยวด้วยกันสิ่งดีๆคำพูดต่างๆของต่างๆที่เขาเคยให้มา มันก็ทำให้เราเนี่ยยังนึกถึงเขาได้ตลอดเวลาตราบใดที่เรายังไม่มีใครเราก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะคะ อ่ะ มากันอุตัดอารมณ์มากเลยนะคะ แม่นกน้อยนะคะน่าจะเป็นนกน้อยอุไรพรใช่ไหมคะ นะคะเจออาถรรพ์นะบ้านดอกยะบ้านตอง5 70 ล้านขายไม่ออกก็ขายตั้ง70 ล้านใครจะซื้อนะคะคุณแม่ขา คุณแม่นกน้อยนะเล่าอาถรรพ์นะคะบ้านตองห้านะคะหลังประกาศขายคฤหาสน์หรูนะฮะ เป็นบ้านเลขที่ตองห้าที่จังหวัดอุดรธานีนะคะคุณแม่ก็ขายซะแพงเฉียด70 ล้านนะเพื่อนำเงินมาใช้หนี้เพราะเราก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยประสบปัญหาสภาวะเยอะ มีอยู่ยุคหนึ่งก็โควิดนะคะหมอลำก็ไม่ได้ไปไหนคุณแม่ก็ต้องแบกภาระเยอะนะคะ เพื่อที่เขาบอกว่า70 ล้านเนี่ยขายเพื่อต่อลมหายใจของวงเสียงอีสานนะคะซึ่งก็เป็นวงหมอลำที่โด่งดังเนี่ยนะคะแล้วก็คุณพ่อแกก็คือสามีคุณแม่ก็ป่วยด้วยนะคะล่าสุดนะคะคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะหัวหน้าวงก็ได้เปิดใจว่ามีคนมาติดต่อขอดูบ้านนะคะตองห้าจำนวนมาก แต่ถึงตอนนี้เนี่ยบ้านก็ยังขายไม่ออกเพราะเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยกำลังเลือกเจ้าของคนใหม่อยู่นะคะ บางทีคุณแม่ก็คิดเยอะนะคะบางที70 ล้านเนี่ยคนจะซื้อมันก็ต้องคิดนะคะคุณแม่ขามันไม่ใช่70 บาทนะหรือว่าราคาล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านที่เขาดูปุ๊บก็จะเอาเลยเขาก็ต้องดูด้วยนะคะว่าบ้านราคา70 ล้านเขาก็ต้องให้ไปประเมินเยอะแยะมากมายว่าซื้อไปแล้วเนี่ย ราคาจริงมันเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเงินเฟ้อเนี่ยคนเขาก็ต้องกลัวนิดนึงนะคะ70 ล้านเดี๋ยวว่าแต่70 ล้าน7 ล้านยังหากันยากเลยค่ะ เขาบอกประกาศขายบ้าน70 ล้านตอนนี้ก็ ยังขายอยู่นะคะยังยืนยันว่าถ้ามีคนซื้อก็จะขายนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยมีหนี้ ในระบบเนี่ยนะคะนอกระบบเนี่ยหุ้นส่วนที่เราเคยร่วมงานกันกับร่วมหุ้นกันมาตลอดนะฮะคือพ่ออะไรพ่อหลอดใช่ไหมครับเพราะท่านก็ให้เลือกว่าจะยุบวงเสียงอีสานปิดตำนานหรือจะขายบ้าน ถ้าพ่ออนุญาตขายบ้านส่วนต่างนะฮะส่วนเหลือแม่ก็ยังอยากทำวงเสียงอีสานเพื่อตำนานให้ลูกหลานได้สืบต่อไปนะคะจริงๆคุณแม่ควรพักแล้วนะ คุณแม่ควรพักแล้ว เพราะว่าเราจบไปแบบสวยๆเราจบไปแบบดีๆนะคะจบไปแบบสวยๆจบไปแบบดีๆก็ได้ให้คนก็เสียงอีสานไปเป็นตำนานแต่เราเข้าใจความรู้สึกของคนทำงานทุกคืนนะคะ คนทำงานทุกคืนคนที่หัวใจเป็นศิลปินเนี่ยเขาก็ไม่ได้พักกันง่ายๆจะให้เขาพักเลยก็คงจะยากคนเราอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับเสียงแคนอยู่เสียงกับการไล่ลำมา ทั้งชีวิตจะให้หยุดเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็มีลูกน้องเยอะนะคะมีน้องๆในวงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแม่หยุดไปน้องๆหลายคนก็คงลำบากนะคะเขาบอกว่า แม่มองว่าบ้านคือบ้านตองห้าเนี่ยแม่ได้มาเพราะความฝัน คือฝันเห็นเจ้าที่ฝันเห็นปู่ขุนเดชนะฮะท่านให้อยู่อาศัยเราก็มองในมุมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านแม่นกน้อยนะฮะท่านยังเลือกอยู่ว่านะฮะใครจะเป็นเจ้าของหากขายได้คงเป็นเจ้าของที่ต้องได้เปลี่ยนถ่ายจากแม่นกน้อยน่าจะเป็นแบบนั้นมากที่สุดนะคะก็ คุณแม่ก็ลดราคาหน่อยเนาะ70นะก็จะเหลือสักประมาณสัก65 ล้านนะหรือก็50 ล้านอย่างเงี้ยน่าจะปล่อยได้ไวกว่านะแต่ถ้า70 ล้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าเนี่ยเราก็เห็นแค่ห้องตรงนี้แล้วเราไม่รู้ว่าห้องนอนเป็นยังไงห้องครัวเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่นะคะแล้วก็มีเนื้อที่บริเวณอาณาบริเวณนี่เยอะด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย คนเขาซื้อเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าซื้อแล้วเอาไปทำอะไรต่อยอดอะไรได้อีกบ้างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ โหมันขายยากเศรษฐกิจอย่างนี้พี่เต๋าบอกเลย เศรษฐกิจ เงินเฟ้ออะ ขายยากอสังหาพี่บอกเลยถามว่าขายกันได้ไหมขายกันได้แต่ก็ลดแลกแจกแถมก็สุดพลัง พี่บอกเลย แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะหาของดีราคาถูกส่วนคนขายเราก็อยากจะขายได้แล้วก็ให้มีเงินเหลือเก็บที่จะใช้เก็บกินไปตลอดชีวิตเราก็เข้าใจตรงจุดนี้ทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณแม่ก็ต้องหาความพอดีให้เจอคือความพอดีหมายความว่าลูกค้าพร้อมจ่ายและคุณแม่พร้อมขายนะคะก็เป็นกำลังใจคุณแม่นกน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอให้ขายได้นะคะเร็วๆกับบ้านตองห้านะคะเพราะว่าแกก็ภาระเยอะคุณพ่อก็ป่วยด้วยเช่นเดียวกันคุณพ่อคือสามีคุณแม่ป่วยด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะสู้มาทั้งชีวิตนะคะแต่คุณแม่ก็ยังรักและก็ยัง เป็นภาพลักษณ์ของวงเสียงอีสานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนนะคะลดเร็วลงไวโอ้บางคนบอกว่าอันตรายหรือเปล่าไม่ค่ะออกกำลังกายมันก็ลดอยู่แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยมันลดแค่โลเดียวแล้วมันก็ไม่ลดอีกเลยเพราะร่างกายเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ออกกำลังกายเดิน1กิโลพอหลังจากนั้นมันก็จะไม่ลงอีกเลยมันต้องเพิ่มเป็น 2-3 กิโลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกทำไม่ไหวหรือบางคนไม่ได้ออกกำลังกายก็บอกว่าอยากจะลดอันนี้เนี่ยก็ช่วยได้เพราะว่ามันต้องมีตัวช่วยไม่ว่าจะออกหรือไม่ออกมันต้องมีตัวช่วยตัวช่วยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะนั่นก็คือโซโซโนคิดกัน2คนแม่ลูกกับคุณผู้ชมนะฮะใส่ซินไบโอติกเป็นสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะตัวนี้จะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกไปเคลือบลำไส้นะฮะไปเคลือบลำไส้แล้วก็ทำให้ดึงเฉพาะสารสำคัญตัวที่ไม่สำคัญก็ขับออกไปแล้วก็มีกระบองเพชรกรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกว่าราคาเท่าไหร่คุณก็ทราบมาดีแล้วจาก 1,500 บาทหรือ 1,590 บาทหรือ 1,290 บาทพี่ขวัญใจป้ามลดให้อีก300 บาทนะฮะคุณสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างเลยรีบสแกนกันนะคะแล้วก็ไปสอบถามนะคะแล้วก็สั่งซื้อเพราะว่าคนที่ตอบแอดให้คุณเนี่ยเป็นพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญเขาตอบทุกคนเลยนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะรีบสแกน QR code ไปนะแล้วก็สั่งซื้อโซโซโน่กันคุณผู้ชมนะฮะจัดโปรพิเศษเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงหน้า คุณแม่ลีน่าจังนะฮะยังไม่หายไปไหนนะฮะยังอยู่นะฮะแล้วก็ยังสร้างกระแสได้เรื่อยๆเลยสำหรับคุณแม่ลีน่าจังนะฮะจะเป็นกระแสอะไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ